ถ้าเป็นมิตรอภัยไหม ถ้ามิตรทำผิด หรือพูดไม่ดีกับเรา และนอกจากมิตรคนอื่นที่ร้าย พูดไม่ดีกับเรา อภัยไหม อภัยคือใจที่ไม่เป็นโทษกับเขา ไม่ทำอะไรสักอย่างทั้งกายทั้งวาจาที่จะเป็นโทษกับคนนั้น ใจขณะนั้นก็สบาย วาจาก็ดี กายก็ดี ละเอียดมากค่ะ ต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และไตร่ตรองและไม่เปลี่ยนคำของพระองค์ พระองค์แสดงการที่จะได้ฟังคำของพระองค์และเข้าใจถูกขั้นฟัง ถ้าไม่มีขั้นฟังไม่สามารถจะรู้ความจริงได้ เพราะเข้าใจผิดว่าให้ไปทำอย่างนั้นให้ไปทำอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้ใครทำ เพราะธรรมะเป็นอนัตตา แต่ทรงแสดงลักษณะที่มีจริงตามความเป็นจริง ทั้งเหตุและผล หวังผลที่ดีแต่เหตุร้าย แต่ผลจะดีได้ยังไง ลองคิดนะคะ ถ้าเราไม่โกรธเขา เป็นมิตรกับเขา ใครเห็นเราเขาจะโกรธเราไหม เราไม่ได้ทำอะไรให้ ไม่คิดร้ายกับใครสักคน ขณะนั้นก็เป็นธรรมะที่เป็นกุศลธรรม